สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม วันนี้เป็นการรีวิวตัว Ardyn นะครับ กับ แอล ดี และ บี ที ของเขานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เช่นกันเช่นเดิมนะฮะ เรามาดูที่ เอ เอฟ ก่อน เอ เอฟ เนี่ยก็ Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับ ส่วน Boost เนี่ยจะเป็นอันล่างอันนี้นะฮะ ถ้าเกิดอ่า stack level สามเนี่ยจะทำให้ Ardyn ได้ Int Brave Max Brave Attack Def ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้าเกิดใส่ สาม อันก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าใครจะใส่ Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Brave สามร้อยสามสิบ ก็ได้ถ้ามันออกนะฮะ แต่ว่าผมมาชอบคู่ Boost เหมือนเดิมฮะ ยังไงเปอร์เซ็นต์ก็ได้เยอะกว่า ทีนี้เราก็เข้ามาดูกันในเกมเลยครับ สำหรับใครที่ทำม่วง Ardyn แล้วเนี่ย เริ่มเกมมาเนี่ย stack มันจะเป็นขั้นสามให้นะครับ เรามาดูกันที่ buff ประจำตัว Ardyn ก่อนนะฮะ จะเป็นรูปหมวกที่อยู่ข้างบนนี่นะครับ จะไม่ใช่ buff กรอบขาวนะฮะ เริ่มเกมมาจะเป็นขั้นสาม แล้วก็ให้แปด turn นะครับ สำหรับ buff ประจำตัวของเขา ถ้าเกิด Ardyn เนี่ยอยากจะให้โจมตีซ้ำเนี่ย ก็ต้องทำ buff ให้เป็นขั้นสาม แต่ถ้าเกิดใครทำม่วงแล้วเนี่ย เริ่มเกมมายังไงก็จิ้มซ้ำเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูถึงวิธีการเพิ่ม buff ขั้นขั้นของตัว buff ประจำตัว Ardyn นะครับ เราจะต้องใช้ skill หนึ่ง break monster นะฮะ ถ้าเกิด monster เนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานะเบรกเนี่ย ต่อให้ใช้ skill หนึ่งไปอ่ะ buff อ่าขั้นของ buff มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ พอเราเบรกไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นแค่ขั้นเดียวนะครับ ซึ่งสูงสุดเนี่ยคือ ห้า ขั้น ขั้น ห้า จะมีผลกับ skill อี เอ็กซ์ นะ เดี๋ยวจะบอกใน step ต่อไปนะครับ ส่วนตัว Ardyn เนี่ย ถ้าเกิดเรา break monster ได้เนี่ย เราจะได้ turn ฟรีนะครับ เหมือนกับ Lightning นะฮะ อันนี้ผมก็ไปอ่านข้อมูลจากคุณกวินในกลุ่มใหญ่มานะครับ ก่อนที่จะมาทำคลิปแล้วก็มาลองทดลองเล่นก่อนนะฮะทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill สองนะครับ skill สองเนี่ย เราจะได้ buff กรอบขาวชื่อว่า Shadow Step นะครับ ก็จะเพิ่ม Max Brave กับ Attack ซึ่ง skill สองเนี่ย ได้แค่ buff อันนี้อันเดียวนะครับ อันนี้ผมเบรกสมอนนะฮะ พอเบรกมอนปุ๊บเราจะได้ turn ฟรีต่อทันทีนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ skill หกห้านะฮะ คือการ reset สถานะ break ของ monster ก็จะเหมือน Lightning นะครับ แล้วเราก็จะได้ turn turn ฟรีเหมือนเหมือนกับ Lightning เป๊ะเลยนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูถึง skill แอล ดี นะครับ skill แอล ดี จะทำให้ตัว อาร์ ดี เนี่ยเป็นอมตะ เก้า turn นะครับ จะทำให้ เอช พี จากที่เต็มๆเนี่ยเหลือศูนย์นะครับ ต่อให้โดน monster เนี่ยโจมตีเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ตาย ยกเว้นถ้ามอนตัวนั้นมี skill ลบ buff ของเรานะครับ ถ้าพอ อาร์ ดี โดนลบ buff เนี่ยจะทำให้ เอช พี เนี่ยขึ้นมาเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้คือขั้นสี่นะครับ stack บนหัว เราก็มาดูท่า อี เอ็กซ์ ที่เป็นเวอร์ชันไม่บวกกันนะฮะ มันจะโจมตี monster แค่สองชุดนะครับ แต่ว่าก่อนโจมตีเนี่ย มันจะ reset สถานะ break monster ทุกตัวที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับ หลังจากใช้แล้วเนี่ย stack buff จะขึ้นแค่หนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็ turn ต่อไปเนี่ย skill จะเป็นการใช้ปกตินะฮะ ไม่ฟรีนะครับ ทีนี้ตอนนี้ stack บนหัวเนี่ยเป็นขั้นห้าขั้นสูงสุดแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ skill อี เอ็กซ์ ใน buff ประจำตัวขั้นห้าเนี่ย ถ้า อี เอ็กซ์ จากหนึ่งบวกจะเป็นสองบวก จากเดิมเนี่ยหนึ่งบวกจะโจมตี monster แค่สองชุดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสองบวกเนี่ยจะโจมตี monster สามชุด พร้อมกับ reset สถานะเบรกมอนก่อน ซึ่ง damage อลังการมาก ยิ่งมอนเยอะก็ยิ่ง ยิ่งโจมตีเยอะนะครับ แล้วหลังจากที่เราใช้ skill อี เอ็กซ์ ของสองบวกไปแล้วเนี่ย turn ต่อไปเราจะใช้ skill ฟรีนะครับ skill หนึ่ง skill สอง แล้วก็ skill หกห้าฟรีนะครับ จริงๆแล้วการใช้ อาร์ ดี เนี่ย ไม่ยากเลยนะครับ แค่เราจำ buff มันให้ได้ก็พอแค่นั้นเองนะครับ เริ่มเกมมาเนี่ยก็พยายามทำ buff ให้เป็นขั้นห้าไว้ก่อนนะฮะ โดยการโจมตี monster ที่ไม่ได้ ที่ยังไม่มีสถานะเบรกนะฮะ ใช้ skill หนึ่งเบรกมันสองครั้ง แค่นี้ stack มันก็เป็นขั้นห้าแล้วนะครับ ส่วน buff จากท่า บี ที นะครับ ก็เป็นการ Regen Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับ แปด turn ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ครับ ทุก ทุกการออก action นะฮะ ไม่ว่าจะตีเลือด skill หนึ่ง skill สอง อี เอ็กซ์ หรือว่าถ้า แอล ดี ตัว Ardyn เนี่ยก็จะตามไปจิ้มซ้ำตลอดนะครับ ซึ่งเป็นการทำ damage นอก turn ได้ดี สำหรับ Ardyn ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแค่ประมาณนี้เองนะครับ มันจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ เพราะว่าตัว Ardyn เนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อน สำคัญแค่เราต้องคอยดู buff บนหัวแค่นั้นเองนะครับ ที่เป็นรูปหมวกแค่นั้นเอง ซึ่งถามว่าเป็นเป็นข้อดีไหมก็เป็นข้อดีนะครับ ที่ buff จากท่า อี เอ็กซ์ เนี่ยมันขึ้นไปอยู่บนหัวทำให้เราสามารถ buff บนหัวเราเนี่ยได้เจ็ดช่องนะครับ เพราะของเดิมเนี่ยหกช่องรวมกับรวมกับบนหัวอีกหนึ่งช่องเนี่ยก็เป็นเจ็ดนะฮะ ซึ่งจะได้เปรียบคนอื่นมากที่เวลาใช้ท่า อี เอ็กซ์ แล้วเนี่ย buff จะกลายเป็น buff บนหัวแทนนะครับ สำหรับใครที่กด แอล ดี ออกแล้วเนี่ย บี ที ก็ปล่อยไปก่อนได้นะครับ เพราะว่ายังมีอีกตั้งสองตู้ข้างหน้านะฮะที่ให้เรากดอีก ส่วนใครถ้าเกิดอยากจะได้ turn บ่อยๆนะครับ เราก็เบรกมอนไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้ skill หกห้าก็ได้นะครับ เหมือนเราเล่น Lightning นะฮะ แล้วก็เบรกซ้ำก็จะได้ turn ฟรีอีกนะฮะ อารมณ์ประมาณว่าเหมือนที่คุณกวินบอกในกลุ่มใหญ่นะครับ น็อกติดผสมกับ Lightning ส่วน skill อมตะเนี่ย ถ้า แอล ดี มันใช้ได้ตั้ง สาม ครั้ง สี่ ครั้ง รวมกับที่กด burst อีกนะฮะ ยังไงก็ไม่ตายฮะ ถ้าเกิดไม่โดน ไม่โดน monster เนี่ย ลบ buff เรานะครับ ข้อเสียก็มีแค่มันไม่ดูดตีนนะฮะ ถ้าเกิดมอนไม่เล็งที่ อาร์ ดี เนี่ย มันก็จะไม่มีผลนะครับ เพื่อนยังไงก็ยังตายอยู่สำหรับการรีวิว Ardyn ก็ประมาณนี้นะครับ เล่นไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆงงตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ